สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้า บทความอ่านระหว่างบรรทัด ของคุณสันติสุข มะโรงศรีมานำเสนอครับ นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรติดคุกก่อนเลี้ยงหลาน เมื่อวันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมา เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ พระบรมราชโองการ พระราชทานอภัยลดโทษนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเหลือจำคุกต่อไปอีกหนึ่งปี หนึ่ง เนื้อความในพระบรมราชโองการพระราชทานอภัยลดโทษระบุว่า นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตร ยื่นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษ ระบุถึงคำพิพากษาสามคดี คดีที่หนึ่งคดีหมายเลขแดงที่อม สี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีความผิดต่อหน้าที่ราชการ กำหนดโทษจำคุกสามปี คดีที่สอง คดีหมายเลขแดงที่อม สิบทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ ความผิดต่อพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดของพนักงานในองค์การหรือหน่วยงานของรัฐ กำหนดโทษจำคุกสองปี ซึ่งคดีที่หนึ่งกับคดีที่สองนับโทษซ้อนกันรวมกำหนดโทษจำคุกสามปี และคดีที่สามคดีหมายเลขแดงที่อม ห้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ การขัดแย้งกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลและประโยชน์ส่วนรวมกำหนดโทษจำคุกห้าปีรวมกำหนดโทษจำคุกแปดปี ระบุว่านักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเคารพในกระบวนการยุติธรรม ยอมรับผิดในการกระทำมีความสำนึกในความผิดจึงขอรับโทษตามคำพิพากษา ระบุว่า นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรรับโทษมาแล้วสิบวันเหลือโทษจำคุกเจ็ดปีสิบเอ็ดเดือนยี่สิบวัน ระบุว่า นักโทษชายเด็ดขาดทักษิณชินวัตรอายุมากมีปัญหาสุขภาพเจ็บป่วยต้องเข้ารักษาพยาบาลจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ระบุว่า นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเคยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่บริหารราชการแผ่นดินทำคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชน มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ความทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทแล้ว จึงพระราชทานพระมหากรุณาอภัยลดโทษให้นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเหลือโทษจำคุกต่อไปอีกหนึ่งปีตามกำหนดโทษตามคำพิพากษา เพื่อจะได้ใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์ช่วยเหลือและทำคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติสังคมและประชาชนสืบไป ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ผมเห็นว่าต่อไปนี้ทักษิณและพวก ไม่อาจอ้างว่าถูกกลั่นแกล้งดำเนินคดีคดีการเมืองไม่ยอมรับคำพิพากษาหรืออ้างวาทกรรมเรื่องผลไม้พิษผลพวงรัฐประหาร โจมตีดิสเครดิตคำพิพากษาคดีทุจริตประพฤติมิชอบทั้งสามคดีข้างต้นอีกเป็นอันขาด มิเช่นนั้น จะถือว่าขัดต่อพระราชโองการที่ตนถวายฎีกายอมรับด้วยตัวเอง หลังจากนี้นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรควรจะแสดงความจงรักภักดีอย่างแท้จริงโดยรับโทษจำคุกหนึ่งปีติดคุกหนึ่งปีเป็นแบบอย่างให้คนทั้งประเทศเห็นว่ายอมรับโทษจำคุกหนึ่งปีจริงๆจะเป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติสังคมและประชาชน ไม่ใช่ไปนอนพักในห้องหรูหราชั้นสิบสี่ของโรงพยาบาลตำรวจจนถึงวันออกจากคุก สอง นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีเปิดเผยเพิ่มเติมว่า กรณีของทักษิณถือว่าเป็นนักโทษที่ถูกจำคุกหนึ่งปี ซึ่งนักโทษจำคุกหนึ่งปีคนอื่นได้รับสิทธิประโยชน์อย่างไรนายทักษิณก็อยู่ในข่ายที่จะได้รับสิทธิเช่นนั้นรวมถึงการได้รับการลดหย่อนโทษเมื่อถึงเวลาลดหย่อนทั่วประเทศ ถ้ามีการลดกันก็จะได้สิทธิ์เหมือนกับนักโทษคนอื่นๆยังลดโทษได้อีกแต่จะลดไหมไม่รู้บางคนคาดหมายว่า วันเฉลิมพระชนมพรรษาวันพ่อแห่งชาติอาจลดได้อีกนายวิษณุกล่าว สาม นับจากวันที่ได้รับพระราชทานอภัยลดโทษ เท่ากับว่า นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเหลือจำคุกต่อไปอีกหนึ่งปี ตามระเบียบกรมราชทัณฑ์ว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการจำแนกลักษณะผู้ต้องขังและการแยกคุมขังการเลื่อนหรือลดชั้นนักโทษเด็ดขาดการลดวันต้องโทษจำคุกและการพักการลงโทษพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรจะต้องถูกจัดชั้นโดยราชทัณฑ์ต่อไป สถานีข่าวท็อปนิวส์รายงานอ้างแหล่งข่าวระบุว่า นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณถูกจัดเป็นนักโทษเด็ดขาดชั้นกลางและถูกปรับเป็นนักโทษเด็ดขาดชั้นดีโดยอัตโนมัติตามระเบียบดังกล่าวที่กำหนดไว้ว่า ให้นักโทษเด็ดขาดที่เข้าเรือนจำในเดือนสิงหาคมถูกเลื่อนชั้นจากนักโทษเด็ดขาดชั้นกลางเป็นนักโทษเด็ดขาดชั้นดี ทั้งนี้หากผู้ต้องขังรายใดเข้าเรือนจำในเดือนกันยายนก็จะต้องรอรับการปรับชั้นนักโทษในเดือนธันวาคม สี่ การพักโทษนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตร แหล่งข่าวระบุว่าเรื่องของการพระราชทานอภัยโทษตามวันสำคัญต่างๆโดยเฉพาะที่จะถึงในเร็ววันนี้คือวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม เป็นเรื่องของพระราชอำนาจซึ่งไม่สามารถยืนยันชัดเจนได้ว่า ในวันสำคัญต่างๆนั้นจะมีพระราชทานอภัยโทษหรือพระราชทานอภัยลดโทษให้อีกหรือไม่เป็นสิ่งที่มิอาจก้าวล่วงได้ อย่างไรก็ตาม จะมีเรื่องเกณฑ์อายุของผู้ต้องขัง เช่น กรณีผู้ต้องขังสูงวัย พ่วงด้วยโรคอาการเจ็บป่วย ซึ่งอาจได้รับการพิจารณาพักโทษ ผู้บัญชาการเรือนจำจะดำเนินการตรวจดูเรื่องหลักเกณฑ์ว่า ผู้ต้องขังเด็ดขาดชั้นดีรายใดเข้าเกณฑ์พักโทษ และรายงานไปยังอธิบดีกรมราชทัณฑ์เพื่อเสนอคณะกรรมการพิจารณาวินิจฉัยการพักการลงโทษ แล้วจะพิจารณาให้ความเห็นชอบ ก่อนเสนอให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม พิจารณาอนุมัติ ท้ายสุดจึงจะแจ้งให้ผู้ต้องขังรับทราบ ที่ผ่านมามีบุคคลที่มีชื่อเสียงหลายราย ที่ได้รับการพักโทษและออกมาใช้ชีวิตอยู่ด้านนอก เพียงแต่ต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ในการรายงานตัวต่อกรมคุมประพฤติ เช่น กรณีของนายยงยุทธวิชัยดิษฐ อดีตรองนายกรัฐมนตรีไทย กรณีของนายปลอดประสบสุรัสวดีเป็นต้น อีกทั้งบางรายอาจจะมีการติดกำไล อี เอ็ม สักระยะ แต่หากคณะกรรมการเห็นว่ามารายงานตัวปกติ ไม่มีพฤติกรรมหลบหนีก็จะอนุญาตปลดกำไล อี เอ็ม แหล่งข่าวอธิบายอีกว่า ถือเป็นเกณฑ์ปกติสำหรับนักโทษเด็ดขาด ที่ได้รับเข้าเกณฑ์การพักโทษ เช่น การเป็นนักโทษเด็ดขาดชั้นดี ไม่เคยประพฤติผิดวินัย หรือขณะที่อยู่ในเรือนจำมีความประพฤติดี ซึ่งเรือนจำก็จะมีการเสนอแจ้งไปยังผู้ต้องขังว่าเข้าเกณฑ์ดังกล่าว นอกจากนี้ ระหว่างการพักโทษ ผู้ต้องขังจะอยู่พื้นที่ใดก็ได้ แต่ส่วนใหญ่มักจะมีเงื่อนไข คือห้ามก่อคดี ห้ามกระทำความผิดระหว่างการคุมประพฤติ กรณีของนายทักษิณที่เป็นนักโทษเด็ดขาดชั้นดี ทางคณะกรรมการอาจพิจารณาการพักโทษตามเงื่อนไขการระบุที่ไว้ข้างต้น ส่วนเรื่องจำกัดรัศมีกิโลเมตรหลังการพักโทษนั้น แล้วแต่รายบุคคล เพราะบางรายอาจจะถูกเงื่อนไขจำกัดได้แค่พื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล ส่วนถ้าจะไปต่างจังหวัดก็ต้องดำเนินการขออนุญาต อย่างไรก็ตาม การพักโทษจะเป็นความรับผิดชอบของงานกรมคุมประพฤติ และเมื่อจบกระบวนการพักโทษจึงค่อยดำเนินการรายงานต่อศาล แล้วเข้าสู่กระบวนการปล่อยตัวตามวันเวลา เพราะถือว่าคดีสิ้นสุดแล้ว ห้า นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรจะได้กลับไปนอนในเรือนจำเมื่อไหร่ สถานีข่าวท็อปนิวถามเรื่องการนอนพักรักษาตัวของนายทักษิณที่โรงพยาบาลตำรวจจะมีกรอบเวลาถึงเมื่อไหร่ แหล่งข่าวระบุว่าการนอนพักรักษาตัวของนายทักษิณที่โรงพยาบาลตำรวจจะนานเท่าใดก็ขึ้นอยู่กับอาการบาดเจ็บหรือป่วยหนักหรือเจ็บป่วยเบา ซึ่งจะต้องได้รับการประเมินวินิจฉัยจากแพทย์ผู้ทำการรักษา หากแพทย์ประเมินว่าจะต้องอยู่รักษาต่อเนื่องก็ต้องอยู่ แต่ถ้าประเมินว่าอาการทุเลาดีขึ้นพิจารณาส่งกลับเรือนจำพิเศษกรุงเทพก็สามารถกลับเข้าไปรักษาที่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ได้ แหล่งข่าวยังยืนยันด้วยว่า นายทักษิณได้ดำเนินการยื่นเอกสารขอทูลเกล้าถวายฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษเรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาอันเป็นวันแรกที่นายทักษิณเดินทางกลับมายังประเทศไทยและถูกส่งตัวเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพซึ่งมีเอกสารประกอบการถวายฎีกาทั้งคำพิพากษาของศาลรายคดีเอกสารรายงานคุณงามความดีข้อมูลประวัติการรักษาอาการเจ็บป่วยและหลักฐานอื่นๆส่วนตัว แต่ภายหลังการยื่นนั้นก็เป็นกระบวนการตรวจสอบเอกสารของทางเรือนจำกรมราชทัณฑ์และกระทรวงยุติธรรมไปตามลำดับชั้น จึงเป็นห้วงเวลาตามที่สังคมได้เห็นกัน สิบ วันนับแต่วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมก่อนจะได้รับพระราชทานอภัยโทษลงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หก สุดท้าย หลังผลการเลือกตั้งออกมาเช่นว่า พรรคก้าวไกลมาเป็นอันดับหนึ่งพรรคเพื่อไทยอันดับสองพรรคภูมิใจไทยอันดับสาม คงไม่มีใครคิดว่าทักษิณจะกลับมาเพื่อติดคุกสิบปี ลองคิดว่าถ้าฝ่ายก้าวไกลเป็นรัฐบาลกับเพื่อไทยอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ความพยายามจะช่วยทักษิณมีถึงขนาดว่าศาสดาสามนิ้วบอกว่าทักษิณไม่ต้องติดคุกเลยด้วยซ้ำ จะมีการลบล้างคำพิพากษาคดีทักษิณแน่นอน แนวทางนั้นผลลัพธ์ต่างกับพระราชทานอภัยลดโทษที่นักโทษเด็ดขาดทักษิณชินวัตรต้องยอมรับคำพิพากษา ยอมรับว่าทำผิดจริงในคดีความผิดต่อหน้าที่ราชการสามคดี ลองคิดว่า หากประเทศไทยได้รัฐบาลเป็นปฏิปักษ์กับสถาบันพระมหากษัตริย์บ้านเมืองจะลุกเป็นไฟอย่างไร มหาอำนาจต่างชาติจะฉวยโอกาสเข้าแทรกแซงได้ขนาดไหน ถ้าแบบนั้นใครจะชนะสุดท้ายยังไม่รู้หรอกรู้แต่เพียงว่าอยู่บนซากปรักหักพังของประเทศชาติแน่นอน สันติสุขมะโรงศรี Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพและเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ